ส่องรายได้ลิซ่าพุ่งมหาศาลปารีสต้องลุกเป็นไฟ แบรนด์ดังแห่จองตัวทำแค่นี้ยอดขายพุ่ง โชว์ให้โลกรู้มาดูก่อนจะบอก Crazy Horse ไร้ราคา รุ้นวูดดี้เช็คอินปารีสมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า คุณแม่โผล่ให้กำลังใจไม่แคร์ดราม่าเดือดด้าน YG วิกฤตหนักโดนฟ้องอาจจะถึงขั้นโดนตัดสิน ที่จะไปเริ่มฟังคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะคะ กับสาวลิซ่าที่ตอนนี้นะคะได้ landing ถึงปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังเตรียมการแสดงโชว์คาบาเร่ที่มีชื่อมากที่สุดในปารีสอย่าง Crazy Horse Paris ที่ขึ้นโชว์แสดงวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ซึ่งเธอเองก็รอไม่ไหวแล้วที่จะได้โชว์ในการแสดงนี้ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เหยียบฝรั่งเศสแล้วเนี่ยสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะ และแน่นอนว่าในฐานะ brand ambassador ของเซลีนแบรนด์เก่าแก่สัญชาติฝรั่งเศสภายใต้การดูแลของเบอร์นาร์ดอาร์โนคุณพ่อของเฟรเดริกอาร์โนนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะจินทั้งหลายกำลังจับตาระหว่างลูกชายของผู้ทรงอิทธิพลอย่างเฟเดริกนะคะ และก็ลิซ่าสาว ambassador ของ LVMH ต้องยิ้มร่ากันเลยทีเดียว เพราะว่ามูลค่าแบรนด์ก็เติบโตมากสูงสุดถึง 600%ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานี้ เพราะว่าตั้งแต่แบรนด์นะคะได้มีการเจาะตลาดอุตสาหกรรมวงการ K-POP นะคะ แถมยังดึงตัวของสาวลิซ่ามาเป็น brand ambassador ก็ทำให้กิจการในเครือของ LVMH เติบโตอย่างมหาศาล ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอนั้นทำกำไรได้อย่างมากมายเลยจริงๆ แหมมีหน้าละหลายแบรนด์นั้นต่างก็ต้องการจองตัว ขนาดเป็น brand ambassador ได้เพียงแค่ 2 ปี ก็ยังทำกำไรสูงถึง 2,000 ล้านยูโร หรือประมาณ 7.2 หมื่นล้านบาท สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จมากมายนะคะ แล้วเรื่องราวนี้ก็จะถูกโยงไปถึง Crazy Horse Paris หนึ่งในคณะคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในปารีสนะคะ ซึ่งการแสดงของเธอนั้นก็ก่อให้เกิดกระแสดราม่าต่างๆ มากมาย เพราะว่าต่างวัฒนธรรมทำให้บางคนเนี่ยมองว่าไม่เหมาะสม หยิบยกมาเป็นกระแสดราม่าจากเหล่า anti-fan ที่พูดถึงการแสดงของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปส่องดูตาม IG ของ Crazy Horse ก็ไม่แปลกนะคะ คนที่อคติเนี่ยจะมองมันเป็นแบบอื่น แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของศิลปะแล้วล่ะก็ การแสดงคาบาเร่ก็ถือว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นครู เพราะนอกจากอาศัยความกล้าแล้วก็ยังต้องแสดงไหวพริบทางศิลปะและการนำเสนอแบบเย้ายวน แถมราคาที่แพงจะแสนแพงนะคะ เพราะว่ากันว่าราคานึงก็มีราคาบัตรตั้งแต่การเข้ารับชมเฉยๆอยู่ที่ 115 ยูโร แต่ถ้าจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มีตั้งแต่ 135 ยูโร ไปจนถึง 295 ยูโรกันเลยทีเดียว ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่ 4,000 บาท ไปจนถึง 10,000 บาท ซึ่งทางคุณอังเดรนะคะ ผู้จัดการของคาบาเร่แห่งนี้เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของลิซ่า โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของ Crazy Horse เธอมาหลายครั้งแล้ว และเธอก็มักจะไปหลังเวทีเพื่อพบกับสาวๆหลังจบการแสดง ช่วงที่ลิซ่าซ้อมเนี่ยเธอก็ทำได้ดีมากๆเลย เธอเป็นมืออาชีพที่เยี่ยมยอด เราทำทุกอย่างให้เป็นความลับ โดยแนวคิดในการแสดงครั้งนี้ก็คือการให้เธอนั้นสวมบทเป็นนักเต้น Crazy จาก A ไปจนถึง Z ตั้งแต่ต้นจนจบการแสดง และคาดว่าผู้ชมจะเข้ามาดูเป็นพันๆ รวมถึงบัตรทั้ง 3 วันก็ขายหมดแล้ว และนี่นะคะก็คือบทสัมภาษณ์ของคุณอังเดร ทั้งนี้นะคะคาบาเร่เนี่ยกลับมาอู้ฟู่อีกครั้งตั้งแต่ปีคศ 1181 แล้วก็มีการถูกแพร่หลายอย่างรวดเร็วนะคะ จนถึงทุกวันนี้เลย และใครที่บอกว่า Crazy Horse ไร้ราคาเนี่ยต้องกลืนน้ำลายตัวเอง และดูเหมือนว่าจะมีคนไทยแวะเข้าไปดูด้วยหรือเปล่านะคะ อย่างคุณวูดดี้ที่ได้มีการทวิตข้อความไว้ว่า Paris here we come ซึ่งข้อความนี้นะคะก็มีความหมายหรือจะสื่อว่ามีข่าวดีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะพอดีนะคะ ที่สาวลิซ่าเนี่ยทำการแสดง พอแฟนๆได้เห็นนะคะ ก็ไปทวิตข้อความตอบกลับมากมาย โดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าฝากให้กำลังใจน้องลิซ่าด้วย นอกจากนี้นะคะ คุณวูดดี้เนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์ในโพสต์ของสาวลิซ่านะคะ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็มีใจความไว้ว่า การพาตัวเองออกมาจากพื้นที่ comfort zone และสูดอากาศที่บริสุทธิ์และงานศิลปะในพื้นที่ใหม่นั้นต้องใช้ความกล้านับถือเลย ฉันรอไม่ไหวแล้ว แฟนๆเนี่ยก็เลยลุ้นว่าคุณวูดดี้เนี่ยอาจจะไปให้กำลังใจเธอถึงที่กันเลยทีเดียว ประจวบเหมาะกับคนที่ในครอบครัวของสาวลิซ่านะคะ ก็เช็คอินที่ปารีสด้วยเช่นกัน อย่างคุณแม่จิตทิพย์นะคะ คุณแม่ของสาวลิซ่าที่มาให้กำลังใจลูกสาวของเธอก่อนที่จะทำการแสดงโชว์ในค่ำคืนนี้ และดูเหมือนว่าชีวิตตอนนี้ของสาวลิซ่านะคะ หลังมีกระแสที่ไม่ต่อสัญญากับ YG เนี่ยชีวิตของเธอนะคะ ก็เปรียบเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ ที่กำลังจะเป็นดอกไม้ที่เบ่งบาน แต่ทางด้าน YG เองก็กำลังเจอกับวิกฤตหนักนะคะ เมื่อทางยางฮยองซอกนะคะ อดีตโปรดิวเซอร์ของ YG Entertainment ถูกตัดสินโทษเป็นจำนวนระยะเวลาถึง 3 ปี โดยเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานี้ เมื่อทางแผนกคดีอาญาของกรุงโซลนะคะ ได้จัดการพิจารณาคดีครั้งที่ 5 สำหรับการพิจารณาคดีอุทธรณ์ของอดีต CEO อย่างยางฮยองซอก แล้วก็อดีตผู้จัดการ YG อย่างนายคิม โดยทางฮยองซอกนะคะ ก็ได้กล่าวกับศาลไว้ว่า ผมหวังอย่างเงียบๆว่าในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาขอให้ความจริงถูกเปิดเผย ผมอยากจะกลับสู่ตำแหน่งเดิม เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินรุ่นน้อง ในขณะที่ยางฮยองซอกนะคะกำลังอ่านข้อความที่เขียนเองนะคะยางฮยองซอกเนี่ยก็ได้ถอนหายใจขณะที่กำลังอ่านข้อความนี้ โดยเขาก็ได้กล่าวต่อว่าผมก่อตั้ง YG ในปี 1997 และอุทิศตนให้กับการค้นหานักร้องมากมาย และก็สร้างศิลปินในช่วง 27 ปีที่ผ่านมา และก็อยากจะฝึกฝนรุ่นน้องได้อย่างอิสระ และก็จะนำพา K-POP และสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยม ขอผมได้โอกาสอีกครั้ง ซึ่งทางศาลนะคะก็ได้มีการตัดสินโทษนะคะ 3 ปีในข้อหาข่มขู่ รวมถึงอดีตผู้จัดการ YG นะคะ อย่างนายคิมที่จำโทษถึง 2 ปี ซึ่งในการตัดสินครั้งแรกนะคะศาลได้ตัดสินว่าไม่มีความผิด แต่ก็ได้มีการยื่นอุทธรณ์นะคะ จนทางศาลเนี่ยก็ได้นัดให้มีการไต่สวนอุทธรณ์ของนายยางฮยองซอกอีกครั้ง ในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้